When I got you into my I will never let you stay and mess up in my head. Only one thing I want, only one that makes me beg for all the night until the dawn. There's no limit for me, there's no need to go. And I get always what I want. There's no sense to God, there's no place to hide. And I get always what I want, so don't be afraid when I got you into my hands. Get always what I want, what I want to get. And I get always what I want.
โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับแชมป์ PABA กับช่อง PABA Channel กับการมาวิเคราะห์ตัวละครในซีซั่นเก้าที่ทุกท่านรอคอยอย่างตัวละครที่ชื่อว่า Astrid กันเลยครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่า Astrid ในคลิปนี้จะแบ่งเป็น สาม part นะ ก็คือ Astrid เข้ามาครั้งแรกในซีซั่นห้าแล้วก็มีการปรับในซีซั่นหกจนปัจจุบันนะครับล่าสุดมีการปรับในซีซั่นเก้าที่ผ่านมา ถือว่าเป็นข่าวดีนะว่า Astrid เนี่ยเข้าสู่สมดุลเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ทำไมผมถึงพูดถึงทั้งสาม part เพราะว่าผมจะชี้ให้เห็นนะฮะว่า Astrid เนี่ยมีอายุประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆแต่ไม่เคยประสบผลสำเร็จเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งการติด meta หรือความนิยมในการลง rank หรืออะไรก็ตามเนี่ยซึ่ง Astrid เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดีนะ เพราะอะไรผมก็สงสัยนะ เพราะเราเองหรือเปล่าที่ไม่เข้าใจตัวละครนี้ หรือตัวละครนี้ไม่สมดุล เพราะฉะนั้นเราจะทำการวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันทั้ง สาม part นะฮะ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของ part แรกหรือ Astrid ในซีซั่นห้าที่เข้ามานะ ตามที่ผมจำได้นะ ก็คือ skill ของเขาเนี่ยเริ่มที่ passive เลยแล้วกัน passive เนี่ยถ้าเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ จะมีโล่ดูดซับความเสียหายขึ้นก็คือไอ้โล่ขาวๆนั่นแหละ ขึ้นมา สี่ร้อยห้าสิบ บวกเลเวลฮีโร่คูณ เจ็ดสิบห้า หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าถ้าคุณเลเวลสองเขาจะเอาสองไปคูณ เจ็ดสิบห้า ก่อนสองคูณเจ็ดสิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเอา หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปบวกกับ สี่ร้อยห้าสิบ เป็น หกร้อย อีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเราเลเวลสิบล่ะ เขาจะเอาสิบไปคูณกับ เจ็ดสิบห้า ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมื่อนำเอา เจ็ดร้อยห้าสิบ ไปบวกกับ สี่ร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งพันสองร้อย ก็จะมีโล่ดูดซับความเสียหายหลอดขาวขึ้น หนึ่งพันสองร้อย นั่นเอง แต่ไอ้ หนึ่งพันสองร้อย เนี้ยไม่สามารถกัน True Damage ได้นะครับ ก็ต้องเข้าใจกัน และในระหว่างที่โล่ทำงานนะครับ จะมี damage เวทด้วยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รอบๆตัว หมายความว่ายังไง หมายความว่าก็คล้ายๆก่อไฟ มันก็จะ burn คล้ายๆก่อไฟหรือรีเวทานในช่วงนั้นนะฮะ ถ้าเราโจมตีหรือใช้ skill เนี่ย มันก็สามารถที่จะลด cooldown passive ได้นั่นเอง ยูหนึ่งหรือ Spin Slash สร้างความเสียหายเนี่ยที่ หนึ่งร้อยหกสิบ และถ้าจำไม่ผิดมันไปจบอยู่ประมาณ สาม ร้อยหกสิบ แล้วก็ไปบวกในส่วนของโบนัส damage เนี่ยที่ไปคูณกับ เอ ดี เนาะก็ตอนนั้นเขาเรียกว่า ศูนย์จุดหก เอ ดี หรือปัจจุบันก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี นะฮะก็คือความแรงของ skill นี้แต่ยังไม่จบนะ skill นี้เมื่อเราหมุนเนี่ยมันจะเพิ่ม เอ เอส พี ดี หรือความเร็วการโจมตีด้วยนะครับก็คือถ้าเราหมุนใส่ creep เนี่ยมันจะเพิ่มเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าโดนฮีโร่มันจะเพิ่มโบนัสมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นถ้าเราหมุนใส่ creep คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราหมุนใส่นาคอสอย่างเงี้ยจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่จบนะมันสามารถโดนได้หลายตัวถ้าเราหมุนโดนเอ่อฮีโร่ทั้งสองตัวมันจะคิดยังไงนะครับก็คือฮีโร่ตัวละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นาคอส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาลอด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปบวกกับ ยี่สิบ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วการโจมตีโอเคถ้าเราหมุนโดนห้าตัวล่ะฮีโร่ห้าตัวเราก็จะเอาห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้า เขาจะเอายี่สิบห้าไปบวกกับ ยี่สิบ ก็เป็น สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่ม เอ เอส พี ดี สูงสุดได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ตามเลเวลเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นทีละสี่เช่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เอ่อแล้วก็ ยี่สิบแปด แล้วก็ สามสิบสอง ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทีละ สี่เปอร์เซ็นต์ ตามเลเวลของ skill หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ skill สองกันต่อนะครับ skill สองบอกว่าพุ่งไปในทิศทางที่กำหนดนะอันดับแรกนะการโจมตีธรรมดาครั้งต่อไปก็คือจะสร้าง damage ตอนนั้นมันจะเริ่มต้นที่ damage แค่ เก้าสิบ เองนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ไปบวกในส่วนของโบนัส damage อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เอ ดี หรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี ในปัจจุบันนะฟังก์ชันต่อมาคือลดความเร็วการเคลื่อนที่ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูที่โดนท่านี้นะ หนึ่งจุดห้า วิ แล้วก็ลดเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินะการโจมตีธรรมดาเนี่ยก็สามารถที่จะลด cooldown skill นี้ได้นะสำหรับ skill สอง จบที่ skill ultimate skill ก็คือจะเป็นอมตะ สอง วินาที โดยทำการชาร์จดาบเนี่ย หนึ่งจุดห้า นะแล้วก็ฟาดดาบไปอีก ศูนย์จุดห้า นะครับเรามาดูฟังก์ชันในการชาร์จดาบเนี่ยมีกี่ฟังก์ชันตรงนี้สำคัญนะครับของ Astrid นะมันแตกต่างการเล่นแตกต่างกันได้เลยนะก็คือฟังก์ชันแรกก็คือสร้างความเสียหายเริ่มต้นอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วไปจบ base อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ไปบวกในส่วนของโบนัส damage อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เอ ดี หรือปัจจุบันเรียกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี นะฟังก์ชันที่สองเนี่ยลดความเร็วการเคลื่อนที่ ฮีโร่ทั้งหมดในระยะที่โดนดาบฟาดนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีโอเคเรามาดูในส่วนของโบนัสความเสียหายที่เลือดเราเสียไป สองเปอร์เซ็นต์ จะสร้างความเสียหายให้แรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นยังไงก็คืออย่างนี้ครับถ้าเลือดเรา หนึ่งหมื่น เนี่ยเลือดเราเสียไป สองร้อย นะครับหรือ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเข้าโซนที่เรียกว่าสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเลือดเราต่ำกว่า เก้าพันแปดร้อย หรือ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ลงมาเนี่ยความเสียหายของ skill เนี้ยมันจะแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาบอกว่ามันสูงสุดเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมลองละสร้างความเสียหายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเลือดเราประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คือใกล้ตายแล้วแหละคือโอกาสที่ทำความเสียหายตรงนี้คือยากมากนะคือเราอาจจะตายได้เลยนะสกิดก็ตายแล้วตอนนั้นก็โอเคครับสร้างความเสียหายตรงนี้ฟังก์ชันสุดท้ายเนี่ยเขาจะวัดจากเลือดเรา ถ้าเลือดเราน้อยกว่าศัตรูศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะติด stun เราก็จะพอทราบ skill คร่าวๆของ Astrid ในซีซั่นห้าแล้วนะครับ หลังจากที่เราทราบในส่วนของพื้นฐาน Astrid แล้วเนี่ยเราจะพอสรุปได้ยังไงนะฮะ ก็คือหนึ่งนะฮะ Astrid เนี่ยมันจะอ่อนแอในระยะยาว แล้วดูจากอะไรนะครับ เราดูจากค่าตัวคูณ เอ ดี เช่น skill หนึ่งเนี่ยคูณอยู่ ศูนย์จุดหก หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี หรือถ้า สอง ศูนย์จุดห้า หรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี Ultimate Skill ก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี แล้วก็ Ultimate Skill นะครับท้ายๆเกมที่มันเพิ่มความเสียหายจากเลือด Astrid ที่หายไป สองเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์สุดท้ายมามันเป็นความเสียหายสีแดง ซึ่งความเสียหายสีแดงเนี่ยต้องระวังนะครับในช่วงของท้ายเกมเนี่ยตัวแท้งเนี่ยมันตีไม่ค่อยเข้านะครับในส่วนของ Passive ที่เผาเวทผมจะบอกให้ว่าในการเผาเวทของ Astrid เนี่ยถ้าศัตรูมี Magic Resistance อย่างรองเท้ากันเวทมาเรื่องเอาทอยก็จบแล้วครับ มันคาดหวังอะไรไม่ได้กับ damage ตรงนี้อยู่แล้ว ได้แค่การแบบยังไงล้างเลนล้าง creep อะไรประมาณนี้ซึ่งก็ไม่ใช่ตัว late game แน่นอนนะครับ Astrid ในซีซั่นนั้นจึงเป็น Astrid ที่เก่งในช่วงต้นเกม damage ต้นเกมเนี่ยหรือ damage dealer ต้นเกมมีตำแหน่งไหนบ้างครับผมผมยกตัวอย่างนะครับมีโรมมิ่งมีในส่วนของ mid lane แล้วก็ส่วนของ jungle เริ่มที่ mid lane ก่อนแล้วกัน mid lane เป็นเลนที่ค่อนข้างอันตราย แล้วก็รอบทิศรอบทางเข้ามา ไม่คุ้มหรอกครับที่จะเอาตัวตีใกล้ไปอยู่ mid lane เพราะคุณต้องเสี่ยงที่จะโดนฆ่านะฮะต่อให้คุณมี mobility ท่าสองก็ตาม ก็มีโอกาสเสี่ยง คราวนี้เรามาดูในตำแหน่ง jungle กันเลย jungle นะครับผมบอกเลยว่า Astrid ตอนนั้นมีคนเอาไปเล่น jungle ด้วย ก็ถือว่าดีนะ แต่อย่าลืมนะครับว่า jungle นะครับ damage มันน้อยมาก ฟาร์มช้าแล้วก็ท่าสองเนี่ย damage แค่ เก้าสิบ เองนะตัวคูณ เอ ดี ก็น้อย Ultimate Skill เนี่ยหวังผลไม่ได้ในการฆ่ามังกรหรือเก็บ Objective ใหญ่ๆ เช่นในการแบบการฆ่ามังกรเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมูลาดก็โอเคนะ คือมูลาดมีความชัวร์ในการเก็บ Objective มาก รวมถึงนาคอสรวมถึงแบทแมนหรือลิงเนี่ยมันชัวร์กว่าการที่ Astrid จะกางดาบ สอง วิ คุณกางดาบ สอง วิเนี่ยคุณอาจจะโดน last shot ได้ง่ายๆนะครับ เพราะนั้น Astrid เนี่ยจึงไม่เหมาะกับการเล่น jungle นั่นเองโรมมิ่งเนี่ยน่าจะเป็นตำแหน่งที่ Astrid ดีที่สุด เพราะอย่าลืมนะครับว่า Astrid สุดท้ายมาแล้วถ้าเราวิเคราะห์ดีๆแล้ว Astrid ตัวเข้า fight ลำดับที่หนึ่งเพราะอะไรเราลองคิดดูดีๆนะครับว่า Astrid พุ่งเข้าไปแล้วก็ตีตีตีจนเลือด Astrid น้อยลงยิ่งเลือดน้อย ulti ยิ่งแรงถูกไหมพอ Astrid กางดาบปุ๊บในจังหวะที่ Astrid เลือดน้อยเนี่ยฟาดดาบไปทุกตัวจะติด stun นะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าศัตรูเลือดมากกว่า Astrid นะครับจะติดฟังก์ชันที่เรียกว่า stun ทั้ง stun ทั้ง slow ด้วยนะครับไม่ได้ทับซ้อนกัน ก็ถือว่าตำแหน่งโรมมิ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะ Astrid เนี่ยเหมาะกับตำแหน่งโรมมิ่งมากที่สุด แต่อย่างไรก็ตามในช่วงนั้นผมก็เห็นทีมเบคอนเอามาโรมมิ่งนะ แต่มันมีข้อเสียอะไรทำไมถึงตัวละครตัวนี้ถึงไม่ได้เด่นในเรื่องของการโรมมิ่งเนาะเรามาดูข้อเสียก่อนเลย Astrid เนี่ยเป็นตัวที่มี base damage น้อยมากๆนะ ตัวโรมมิ่งส่วนใหญ่ต้องเอาตัวที่มี base damage เยอะๆอย่างเช่นปลาหมึกเนี่ยมี base damage ค่อนข้างดี แล้วก็ในส่วนของโอมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดี ในการ invade เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ base damage เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่า Astrid ไม่มี ในส่วนของ Mobility เนี่ยตอนนั้นอลิสก็มี Mobility ที่ดีกว่า แล้วก็ช่วยเพื่อนวิ่งเร็ว แต่สิ่งที่เป็นปัญหาของ Astrid ก็คือการสร้าง ซี ซี การสร้าง ซี ซี ของ Astrid จะเป็นการสร้าง ซี ซี เดี่ยวๆนะครับก็คือการพุ่งไปในทิศทางที่กำหนดและการโจมตีธรรมดาครั้งต่อไปจะเป็นการพุ่งเข้าไปเพื่อลดเกราะไอ้ตรงลดเกราะเนี่ยค่อนข้างจะไม่ใช่ข้อเสียเป็นข้อดี การลดความเร็วการเคลื่อนที่ของ Astrid ในจังหวะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหาความชัวร์ยากนะครับคือบางทีเราพุ่งไปเนี่ยเราจะไป slow ในส่วนของ carry แต่ดันไปติดในส่วนของ mage ที่วิ่งมาพอดี หรือว่าติดในสายแท้งหรือวิ่งไปชน creep ป่าอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการสร้าง ซี ซี ที่ไม่ชัวร์นะครับตัวอื่นจะดีกว่าโอเค ถ้าเราจะสรุปก็ประมาณนี้ในส่วนของ roaming ซึ่งในส่วนของ part แรกเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะว่า Astrid เนี่ยมันไม่ได้เด่นชัดตัวละครไม่ได้สมดุล ซึ่งในส่วนของ part สองเนี่ย Astrid จะมีการปรับเปลี่ยนแบบสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็จะไปคุยกันในส่วนของ part สองก็ใน part หนึ่งก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วอย่าลืมดู part สองกันเลยนะครับ